ก็ในวันนี้เราก็จะมีวิธีเทคนิคในการเพิ่มยอดไลค์หรือตัวโพสต์ของ IG เรากันเนาะเดี๋ยวสำหรับใครที่สนใจก็มาลองดูแล้วก็ลองตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเผื่อใครที่อยากให้ยอดไลค์เพิ่มขึ้นมาในส่วนตัวโพสต์หรือว่าอยากจะเปิดการมาเห็นของตัวโพสต์ก็สามารถที่จะไปทำตามกันได้เนาะ ก็เริ่มกันเลยให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ smm.com จะมีลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาใช้งานแล้วก็ทำการตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยแต่ได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกแต่ใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่เป็นสมาชิกสามารถที่จะกดเข้าไปที่หน้าต่างตรงศูนย์ด้านนี้กันไปก่อนได้เลยที่การสมัครสมาชิกเลย เราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันได้เลยและหน้าต่างตรงนั้นนี้ สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ด้านบนนี้กันแต่ด้านนี้กันได้ด้วยหากว่าเราสะดวกที่จะสมัครยังไงหรือสำหรับใครที่อยากจะสมัครผ่านขั้นตอนปกติก็สามารถที่จะกรอกชื่อ หรือกรอกอีเมลกันไปว่ายังไงก็ได้เนาะเพราะไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อหรือว่าอีเมลจริงๆก็สามารถที่จะกรอกมาทำแล้วก็ทำการสมัครไปได้เลยหรือสำหรับใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะมาย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานไปได้เลย และก่อนอื่นกันเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hmdata.com ในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่บริการให้เราสามารถเติมเงินใช้งานแล้วก็ทำการกันไปได้ จะมีหมวดหมู่เยอะแยะมากมายประมาณนี้เลยเนาะและบริการก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยแล้วทีนี้เราได้เข้ามาแล้วในส่วนตัวเว็บไซต์วันนี้เราจะต้องการมาการเพิ่มในส่วนยอดไลค์ในส่วนของ IG เราเอง ทีนี้เรามาเลือกที่ตัวหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้แล้วก็คือการเพิ่มในส่วนยอดไลค์เลื่อนหาดูกันเลยเนาะหมวดหมู่อยู่แถวตรงนี้ ก็อยู่ตรงหน้านี้กันเลยเราจะขอเลือกเป็นอันนี้เลยก็หมวดหมู่บริการรับประกัน30วันเนาะกดคลิกเข้าไป พอเราจะแน่แล้วที่ตัวหมวดหมู่บริการต่อที่ตัวบริการเขาได้ขึ้นมาเป็น rate ราคาประมาณแบบนี้ ก็มีอยู่3อันกันเลยเนาะเราจะขอเลือกเป็นแรกนี้ก็ให้กดคลิกเข้าไปเดี๋ยวเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่และบริการทีนี้ให้กดย้อนมาที่ส่วนตัวโค้ด IG ของเราเองกันได้เลยเพื่อมาทำการล็อกลิงก์ ได้ดึงตัวโค้ด IG กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาแต่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป และพอได้ถึงตรงนี้ด้วยจำนวนได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ให้เราเดินกด2ฟรีตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย แล้วเราได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้นะคะออกไปเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้เป็นประมาณนี้กันเลยเนาะและแต่ในขั้นตอนก็สามารถที่จะใช้เช็คดูโดยส่วนตัวด้วยกันได้ด้วยหากว่าสั่งซื้อกันไปแล้ว เราแค่กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการซื้อ หากไอ้ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูกันนะว่าออเดอร์เป็นยังไงหรือว่าขัดข้องยังไงไหมหลังจากการที่สั่งซื้อกันไปสามารถที่จะกดเข้ามาดูในส่วนหน้าต่างประมาณแอร์ของประวัติการซื้อกันได้เลยเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้กันเลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้โดยแล้วก็มีการแจ้งบอกสถานะรายละเอียดของตัวออเดอร์กันด้วย อย่างเมื่อกี้ที่ได้ทำการกันไปเขาแจ้งบอกกันมาว่าเราดำเนินการเราสามารถที่จะเข้ามาเช็คแล้วก็เราเข้าไปก่อนได้เลยสักครู่เพื่อนำไปใจร้อนหรือสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานทำตามกันแล้วในส่วนขั้นตอนตั้งแต่ตอนแรกเนาะอาจจะไม่มียอดในส่วนหน้าต่างแรกของตัวเว็บไซต์เนาะก็อยู่ตรงด้านนี้กันเลยพอเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงิน สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้ไปกดได้ที่หน้าต่างการเติมเงินเผื่อใครที่ยอดเงินอาจจะไม่เพียงพอกดเข้ามาได้เหมือนกันเนาะที่หน้าต่างการเติมเงินแล้วเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเรา สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายและยังสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับการเติมเงินกันได้ด้วยที่มีอยู่3ช่องทางประมาณแบบนี้กันเลย หากเรารู้จักแล้วก็จะดูช่องทางไหนสามารถที่จะเข้ามากันแล้วก็มาทำการเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code หรือจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money เราสามารถจะเลือกแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะหรือว่าหากว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการกันไปอยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์อาจจะเติมเงินกันไปเสร็จแล้วและมียอดเติมกันอยู่แล้วก็ไปทำการในส่วนขั้นตอนแรกที่ได้สอนกันไปตั้งแต่ในตอนแรกได้เลย หรือใครที่เข้ามาทำการกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์แล้วตัวออเดอร์ที่สั่งซื้อกันไปอาจจะมีปัญหาหรือว่าเกิดขัดข้อง สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าตั๋วเนาะหน้าต่างก็จะอยู่ตรงด้านนี้กันเลย เราแค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วหากว่ามีปัญหาหรือว่าเกิดขัดข้องงแแบบไหนพอได้เข้ามากันแล้วเขาจะเป็นหน้าต่างเป็นประมาณนี้ให้เราได้มาพิมพ์หัวข้อแล้วก็ข้อความที่เราอยากจะแจ้งปัญหาหรือว่าให้ติดต่อสอบถาม และพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทีนี้ก็กดส่งตัวกันไปทีนี้งานจะเป็นการแก้ปัญหาแอดมินกันไปได้แล้ว อ่ะหรือว่าใครที่ส่งติ๊กกันไปแล้วทำตามปกติกันไปเลยไม่ได้มีปัญหาคนยังไงแบบไหนอาจจะอยากดูยอดกันแล้วก็ลองกดกลับมาดูกันได้เนาะได้เลยเนาะที่ว่าเราได้สั่งซื้อกันไปว่าในส่วนของยอดไลค์จะขึ้นมาหรือยังก็ลิ้นพันเลยนะว่าต้องขอผู้ชมเขาต้องขอโทษคุณผู้ชมกันด้วย อ่ะกลับมาดูที่พวกของเรากันเลยนะว่าตอนนี้ยอดไลค์ได้ขึ้นมาหรือยังนะของเดิมมีที่6แล้วก็ลองดีหน้าจอเช็คดูกันไปแล้วว่าตอนนี้ได้ขึ้นมาหรือยัง แล้วก็ดีเลยเนาะหลังจากทำการซื้อกันไปแล้วเนาะแล้วเราก็นั่งรอสักครู่กันเลยนะตอนนี้ยอดไลค์เพราะในตัวโพสต์ของ IG เราก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 86 เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วก็แค่มาที่ขั้นตอนในการทำก็จะง่ายประมาณนี้กันเลยด้วย หากว่าใครที่เข้ามารับชมไปแล้วก็สนใจ สามารถที่จะเข้ามาทำตามกันได้เลยเนาะเพราะยอดไลค์ก็เพิ่มขึ้นมาตั้งประมาณนี้กันเลย อาจจะยังขึ้นมาไม่ครบ แต่ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมากแล้วเนาะก็ขาดไปเท่าไหร่จะขึ้นมาจนครบกันแล้วเพราะในการสั่งซื้อไม่ว่าจะสั่งซื้อยอดจำนวนไปเท่าไหร่บางทีอาจจะขึ้นมาเซ็ตจำนวนหนึ่งก่อนที่เหลือจะมาสมทบแต่บางทีอาจจะขึ้นมาเรื่อยๆให้กับเราแล้วขึ้นไปจนครบเลยหรือว่าแต่ยังไม่ขึ้นมาทันทีอาจจะต้องรอสักนิดนึง แล้วพอถึงเวลาที่กำหนดแล้วอาจจะขึ้นมาให้กับเราครบทันทีตามจำนวนที่สั่งซื้อกันไปเลยก็ลองเข้าไปใช้งานกันได้เลยเนาะอ่ะขั้นตอนเป็นประมาณนี้กันเลยแล้วหน้าต่างของเว็บไซต์ก็ได้เป็นประมาณแบบนี้กันเลยด้วยใครที่สนใจก็ลองเข้าไปใช้งานกันได้เพราะมีลิงก์เว็บไซต์ให้ได้กดเข้ามาใช้งานแบบง่ายๆกันอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องพิมพ์ปัญหายุ่งยากกันเลยเนาะแล้วก็สำหรับในคลิปวันนี้ใครที่สนใจก็ลองทำตามกันไปนะสนใจจะลองแนะนำเพื่อนก็สามารถที่แนะนำเพื่อนจะได้แบบง่ายหากได้กดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้ได้เข้ามาแนะนำเพื่อนหรืออยากจะแนะนำเพื่อนผ่านตัวคลิปวิดีโอก็สามารถที่แนะนำเพื่อนหรือว่าแชร์คลิปวิดีโอเพื่อการแนะนำกันก็ได้เนาะจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากเลยแล้วสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่สนใจก็ลองเข้าไปทำตามแล้วใครที่รับชมจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะ